หลวงพ่อท่านยังได้เล่าอีกต่อไปว่า ในที่สุดเมื่อสองสามีภรรยากลับบ้านไป ลูกก็กลับมาทีละคน หลวงพ่อท่านเลยบอกว่า อย่าด่าลูกนะ อย่าไปรื้อฟื้นรื้อฝอยหาตะเข็บ ลูกบอกว่าตั้งแต่พ่อแม่ไปอยู่วัดวันนั้น หนูเนี่ยน้ำตาร่วง คิดถึงแต่พ่อแม่ตลอดเวลา เอาละลูก พ่อให้อภัย แม่ให้อภัย อำนาจกรรมฐานแผ่เมตตาทำให้ลูกๆรัก ดังแก้วตา นึกถึงทุกข์ คิดถึงพ่อแม่จนเป็นทุกข์ การคิดสนุก ไม่คิดถึงพ่อแม่เลย คิดไม่กลับบ้าน ไม่ต้องไปหาพระที่ไหน ถ้าลูกหลานไม่เรียนหนังสือ หนีไปไหน หาไม่เจอนะ คุณโยม ก็คือเรานั่งกรรมฐานแบบนี้ และแผ่เมตตาให้ลูกๆหลานๆ กลับมาแน่นอนถ้าไม่ตายนะ ถ้าตายวิญญาณมาหาแน่ นี่เรื่องจริงเนี่ย ไม่ต้องไปหาหมอดูหรือพระรดน้ำมนต์หรอก เนี่ยกรรมฐานสูงสุด ลูกหนีไปเชียงใหม่ หรือหลานก็ตาม คุณเป็นคุณยายคุณย่า คุณยายคุณย่าก็นั่งกรรมฐานสวดมนต์ ไหว้พระ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับลูกๆหลานๆ ที่ไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ พอคิดถึงลูกหลานปั๊บ จิตก็จะตรงกัน ลูกหลานก็จะกลับมา คิดถึงคุณยาย คิดถึงคุณย่า แน่นอนที่สุด อันนี้ไปทำกันเอง ไม่ต้องไปหาใครช่วย พึ่งตนเองได้ ส่วนสอนตนเองได้ ไม่ต้องไปหาใคร และในที่สุด ลูกของสามีภรรยาคู่นั้น สามคนกลับมาหมด กลับมาแล้วก็เปลี่ยนใจ หน้ามือเป็นหลังมือ ไปเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหง จนจบหลักสูตรปริญญาตรี ตอนนี้เข้าทำงานทุกคน ตอนนี้มีสามีทุกคน สามีก็ดีซะด้วย และเนี่ยแหละ กรรมฐาน แก้กรรมได้ โดยวิธีนี้ยังมีอีกหลายวิธี แต่ไม่ขอกล่าวมากมาย ถ้าหากคนไหน ลูกหลานเรียนหนังสือไม่เก่ง ทะเลาะกันเหลือเกิน ต่อยกันตีกัน ใครเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ไม่สบายใจ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่งกรรมฐานเก๊ๆ บางทีพ่อแม่ที่มาที่นี่ บอกหลวงพ่อคะ ลูกของดิฉัน รบกันจังเลย ไม่รู้จะทำยังไง ไปหาพระเอาน้ำมนต์มาลดให้กิน ก็ไม่หาย อยากแก้ไหมล่ะ อยากแก้มาเลย คนละสิบวัน โอ้ย ไม่ว่างเจ้าค่ะ เอ้า ไม่ว่างก็ไม่ได้ กลับมานะ ช่วยไม่ได้ แม่หมด เงินไปเป็นหมื่น เข้ากงเข้าคุกก็มาแล้ว ลูกก็ไม่เอาไหนทะเลาะกัน อีกคนหนีออกจากบ้าน เพราะพี่รังแกน้อง ไม่รู้จะทำอย่างไร หลวงพ่อท่านเลยบอกว่า ใจไม่ถึงโยมไม่ต้องไปให้ใครแก้ เราเป็นคนทำกรรมของเราต้องแก้เอง เหมือนกับเราไปตบไปเตะ เขาให้คนอื่นขอโทษ มันจะหายได้อย่างไร เราต้องไปขอโทษเอง ขออโหสิกรรมเอง ฉะนั้น อย่างนี้แน่นอน มีความหมายในเมื่อเป็นเช่นนี้ ลูกกลับมาจะได้ดีหมด เลยพาลูกมาที่นี่ หลวงพ่อท่านก็ถามดูว่าหนูคิดถึงแม่ตอนไหน คิดถึงพ่อตอนไหน ลูกตอบ คิดถึงวันนั้นตอนนั้นตอนนี้ตอนโน้น กำลังนั่งกรรมฐาน เลยเห็นไหมล่ะ วันที่ นั่งกรรมฐาน แผ่เมตตาให้ลูก แล้วนั่งได้ดีด้วย ต้องมีศรัทธามาก ได้ศรัทธา ตัวนั้น ต้องการให้ลูกกลับ จนมีศรัทธา ถ้าลูกไม่เป็นอย่างนั้น คงไม่มานั่งกรรมฐานแน่ๆ เนี่ยคนละอย่าง ศรัทธาไม่เหมือนกัน เพราะรักลูก ของเขา ความคิดของเขาเลย อโหสิกรรม ที่ไปทำกับผู้หญิงยิงเรือมา บางทีพวกผู้ชายนะ ผู้ยี่ผู้ยำ โน่นนี่หลายเรื่อง มาในชาตินี้ เกิดเป็นผู้หญิง ขอประทานโทษ เป็นผู้หญิงแบบนั้น แล้วก็หนอนขึ้นด้วย ตายอย่างอเนจอนาถ ไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงไม่ได้นะ เป็นผู้หญิงอย่างเลวร้ายด้วย เป็นผู้หญิงต้องให้มันเต็มๆ ชายก็จริง หญิงก็ให้แท้ เป็นคนแก่ก็ให้น่าบูชา อย่าเป็นครึ่งๆกลางๆ เดี๋ยวกลายเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวนี้มีเยอะ มีคนมาถามหลวงพ่อ เมื่อสองสามวัน เรื่องพระพุทธรูปให้โทษ ให้โทษอย่างไร ของเก่าของแก่ให้โทษอย่างไร มีข้อพิสูจน์ด้วยประการใด อยากฟังไหม ฮะ เล่าเรื่อง เดียวก็จบแล้ว พระพุทธรูปให้โทษอย่างไร ข้อเท็จจริง หลวงพ่อท่านบอกไม่เชื่อเลย พระพุทธรูป จะให้โทษ มีแต่เหตุการณ์อย่างนี้ เพราะเหตุผลประการใด อะไรเป็นข้อพิสูจน์ หลวงพ่อเลยบอกว่า อาตมาต้องพิสูจน์ เมื่อสมัยที่หลวงพ่อท่าน ยังไม่มาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ ยังอยู่ที่วัดชลบุรีตอนนั้น นั่งเจริญกรรมฐาน มาพอสมควรแล้ว เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบห้า จำรายละเอียดไม่ค่อยได้คร่าวๆ มีพระพุทธรูป อยู่องค์หนึ่ง สมัยสุโขทัย สุโขทัยน่ะสวยมาก เก่าแก่ อายุกะเกือบประมาณร้อยปี มีรูอยู่ตรงแท่น หน้าตักกว้างประมาณ สิบสอง นิ้ว สวยสวยงามมากเลยทีเดียว เจ๊ที่สิงห์บุรีขายทอง สองคนสามีภรรยายังไม่รวยนะ เดี๋ยวนี้อยู่ตึก มีลูกสามคน เป็นด็อกเตอร์กันหมด โน่นไปเรียนที่ฝรั่งเศส จบปริญญา เดี๋ยวนี้ กลับมาจนเป็น ผู้พิพากษาอยู่ที่กระทรวง ก็ได้ฟัง พระพุทธรูปให้โทษอย่างไร หลวงพ่อวิเคราะห์วิจัยตลอดมา มีให้โทษ บางประการ ไม่ให้โทษบางประการ ถ้ามนุษย์โลก เป็นอย่างเดียวกัน เป็นปฏิกรรมกรรม แด่สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จะไม่มีโทษ กับใคร แต่มีเรื่องให้โทษ มีมีอย่างไร หลวงพ่อขอพิสูจน์ แกก็บอกว่า เขาเรียกหลวงพ่อว่าหลวงน้า เพราะหลวงพ่อเรียกเขาว่าเจ๊ เขาเป็นพี่สาวตอนสมัยหลวงพ่อ เรียนหนังสือ แกทอดกล้วยแขกขาย เรายากจนอาศัยไปกินกล้วยแขกเขา เลยเรียกเขาว่าเจ๊ แล้วเขาก็มีครอบครัว เป็นร้านช่างทอง เนี่ยจากทอดกล้วยแขก มาเป็นเจ้าของร้านช่างทองขายทองคำ ก็เรียกติดปากว่าเจ๊ เขาก็เรียกหลวงพ่อว่าหลวงน้า แทนลูกเขา ก็คงจะเป็น น้องของเขาแหละนะ หลวงพ่อคะ พระองค์นี้ มีวิกล ดิฉันสองคน กับสามีภรรยาเฒ่าแก่เนี่ย ไม่เคยทะเลาะกัน พอถึงห้าโมงเย็นทะเลาะกัน ทำให้แปลกพอห้าโมงเย็น เป้ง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  ใจคอไม่ดีหด หูหงุดหงิดหงิดหงิด ไปดูพระพุทธรูป ที่เช่าไว้ไม่สบายใจ แล้วก็บอกหลวงนะช่วยดูพระองค์นี้ให้ทีเถอะ หลวงพ่อท่านก็ดูแล้วก็พูดว่าสวยดีน่ะ เก่าสุโขทัยสวยงาม หลวงพ่อบอกเจ๊ ห้าโมงทะเลาะกันเพราะหิวข้าวหรือเปล่า ก็รีบกินข้าวตอนสี่โมงสิ พอห้าโมงเย็นก็เอาอีกแล้ว งั้นกิน ก่อนบ่ายโมง เป็นยังไง บางทีกินสี่โมง ผัวพอมาถึงห้าโมง บางทีอาจจะอึดอัดเกินไป ลมขึ้น ถึงทะเลาะกัน อ้าว งั้นเปลี่ยนไปกินบ่ายโมง ก็ทะเลาะกัน ถึงห้าโมงเย็น ก็ทะเลาะกันอีก อ้าวเจ๊ เลิกกินห้าโมง ไปกินสองทุ่ม ค่อยกินบอกหลวงนะพอเปลี่ยนเวลา กินก็ทะเลาะกันตั้งแต่ห้าโมงเย็น ยันสองทุ่ม พอดีข้าวปลาวันนั้นไม่ต้องกินกัน แล้วเราจะมาพบกับคำสอนกรรมฐานของหลวงพ่อจรัญในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ